สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้เรามีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม นะครับเป็นสายคลาสสิกอีกแล้วนะครับผม ป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์ห้าสองเก้าศูนย์นะครับเป็นรถรับจ้างประจำทางนะครับบขสใหม่ห้าแยกโรงพยาบาลแรงงานนะครับผมเราซื้อมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ รถคันนี้ยาวก็แปดเมตรนะครับแปดเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า <laughs> ประมาณ แปด เก้า เมตรนะครับผมประมาณนี้ครับผมไม่ต่ำกว่าแปดไม่เกินเก้านะครับ สายคลาสสิกนะครับคันนี้เหมาะสำหรับไปทำร้านอาหารร้านกาแฟร้านตัดผมทำรถบ้านได้หมดนะครับ โอ้สวัสดีค่ะ น้องหนูดีพินทองทานค่ะ <laughs> อันนี้มารีวิวรถกับพ่อแต่เช้าเลยครับวันนี้ก็อยู่ประมาณตอนนี้หกโมงเช้านะครับหกโมงเช้า เป็นรถเบอร์สองนะครับอ้าวเบอร์สองหรือว่าเบอร์สี่สิบสี่ครับไม่รู้นะครับ <laughs> สหกรณ์เดินรถรถคันนี้มีเล่มนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถอนประกอบการนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปทำร้านอาหารร้านกาแฟผมจะโยนเล่มให้เลยนะครับผม ผมจะไม่ได้ถอนประกอบการให้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เล่มโอนได้จริงๆนะต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเรื่องถอนประกอบการค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับผม สายคลาสสิกมาแล้ว โบราณจริงๆครับรถสายนี้สายอุดรนะ สาย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใหม่ สายอะไรครับ ผมซื้อมาหลายคันแล้วนะครับผม สหอุดรบริการจำกัดหน่อยผมซื้อมาทั้งหมดจะจะเจ็ดแปดคันแล้วนะครับ อืม แต่ว่า ไม่ได้ตัดสักคันนะครับ <laughs> จะ ได้ ได้ขายเป็นคันหมดนะครับผม คันแรกที่ผมได้มาเลยรถสายนี้นะ ผมขาย ไปให้เชิดชัยนะครับเชิดชัยที่โคราชนะครับ อ่า อืมตั้งแต่ยังยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับ คันแรกเลยที่ผมได้มาเป็น เขาไปทำรถบ้านนะครับเห็นว่าบริษัทเชิดชัยโคราชเอาไปบริจาควัดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันแล้วก็พาดูช่วงล่าง ดูเครื่องเกียร์ ดูสภาพยางนะครับผม โอ้ เหมาะนะครับผม ถ้าคิดจะไปทำ รีสอร์ทร้านอาหารร้านกาแฟผมแนะนำ คันนี้เลยนะครับผมเพราะว่าไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะครับกำลังพอเหมาะพอเจาะพอดีนะครับ ถ้าทำเป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังก็ได้นะครับ อ่าถ้าทำเป็นสองหลังผมว่ามันอาจจะแคบไปนะครับผม ถ้าทำเป็นบ้านสองหลังมันต้องใช้รถประมาณสิบเอ็ดเมตรขึ้นไปนะครับ นี่นะครับผม รถสายนี้ซื้อมาทีไรได้ขายเป็นคันทุกทีนะครับ อีกคันนึงก็ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไม่สวยขนาดนี้นะครับเราขายไปให้ลูกค้าที่รามคำแหงนะครับ จัดส่งลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับ <coughs> ขอโทษครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งแล้วก็ดูช่วงล่าง บางทีผมเดินรอบคันทีเดียวก็มี เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าขอดูรอบๆคันอีกสักสองสามรอบหน่อยนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมจับจัดให้สองรอบนะครับ โอ้ กระจกด้านหลังมีรอยแตกนะครับมีรอยแตกเลยไม่ใช่ร้าวธรรมดานะครับแตกเลยนะครับ <laughs> แตกเลยจะหลุดออกจากกันแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นกระจกหลังนะครับ รถคันนี้ขับมานะครับขับได้วิ่งได้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดเคยนั่งก็เม้นเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ โอ้หน้าตรงนี้สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย เอา ทะเบียน ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับตอนนี้ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับเนี่ย คือค่าถอนประกอบการค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับผมเราก็เลยตกลงลูกค้าแบบว่า ซื้อมาแบบว่าไม่ยังไม่ถอนประกอบการนะครับ ถ้าเราต้องการจะไปโอนทะเบียนเนี่ย ก็แล้วแต่เรานะครับถ้าเราไปถอนก็ ไปถอนถ้าเราไม่ถอนก็ช่างนะครับเพราะว่าเขาขายมาแบบนี้นะครับเจ้าของรถผมก็จะขายไปแบบนี้เหมือนกันครับผมถ้าลูกค้าท่านใด ทำรถบ้านทำร้านอาหารร้านกาแฟแบบไม่โอนไม่ย้าย นะครับผมไม่ต่อทะเบียนวิ่งผมก็จะโยนเล่มให้เลยมีเล่มนะครับมีเล่มทะเบียนด้วย แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากเอาไปวิ่งหรือว่าอยากเอาไปทำรถบ้านหรือว่าอยากโอนไปชื่อตัวเองรถบ้านโอนไปชื่อตัวเองเอาไปวิ่งเผื่อได้ใช้งาน ได้นะครับผมก็จะไปคุยกับสหกรณ์เดินรถบอกว่าค่าถอนประกอบการนี้เท่าไรแล้วผมก็จะ บอกลูกค้าว่าค่าถอนประกอบการเท่านี้นะแจ้งเจ็ดเก้าเท่านี้นะลูกค้าจะโอเคไหมจะยอมรับไหมถ้าลูกค้ายอมรับจัดให้นะครับผมไม่ยากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยาก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็รบกวนโทรมานะครับผมก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ไว้นะครับเดี๋ยว วันนี้บอกเบอร์ด้วยก็ได้นะครับผม <laughs> อ่าเบอร์ผมถือประจำก็คือ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง หก สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง หก สาม สี่ สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์นะครับผมแอดเข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรมาได้นะครับ อีกเบอร์หนึ่งเป็นแฟนผมถือนะครับก็ ศูนย์ แปด หก แปด หก สี่ หก เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ แปด หก แปด หก สี่ หก เจ็ด เก้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์นะครับผมโอเคครับผมไปดูเฟืองท้ายกันเลยนะครับผม เฟืองท้ายคันนี้น่าจะเป็นของ Isuzu ที เอ็กซ์ นะครับ Isuzu ที เอ็กซ์ ก็คล้ายๆกันกับหน้ายาว ใช่เลยนะครับผม <laughs> เป็นเฟืองท้ายของ ที เอ็กซ์ นะครับ น็อตขันล้อแปดตัวนะครับน็อตขันเพลาข้างจะเป็นตัวเมียขันเข้ากับหลักนะครับเนี่ย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบน็อตขันเพลาข้างทั้งหมดมีสิบตัวน็อตขันล้อแปดตัวนะครับใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับเป็นยางผ้าใบนะครับกระทะคิ้วธรรมดานะครับสภาพยางหลังถือว่าอย่างนี้ถือว่าไม่สวยนะครับยางหลังไม่สวยนะครับ เป็นเบรกน้ำมันธรรมดานะครับ มีประตูขึ้นลงสองนะครับ ด้านหน้าอยู่ หลังล้อหน้า ด้านหลังอยู่หลังล้อหลังนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพยางล้อหลังด้านขวาแล้วก็ดู ล้อหน้าด้านขวาล้อหลังล้อหน้าด้านซ้ายแล้วก็ขึ้นบนรถเลยนะครับ อ่า โบราณครับโบราณ สายนี้มีแต่รถโบราณทั้งนั้นครับผม สภาพหัวเพลาข้างก็เป็นน็อตเดิมๆอยู่ครับยังไม่ได้ตาบเกี่ยวนะครับ ข้างนี้ก็ใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบเหมือนกันสภาพยางไม่สวยนะครับ ใช้เป็นยาง ผ้าใบนะครับ กระทะคิ้วนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยว่ารถคันนี้เป็นคัสซีตัวไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูอยู่ที่ป้ายกำกับภาษีนะครับ ป้ายกำกับภาษีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกคันเขาจะเขียนเลขคัสซีไว้นะครับอ่าจะมีเลขคัสซีแต่ว่าเลขเครื่องเขาจะไม่ระบุนะครับเขาจะระบุแค่เลขคัสซีนะครับเราก็สามารถดูยี่ห้อได้ตามพรบ ป้ายกำกับภาษีนะครับ โอเคครับเรามาดูคานหน้าเลยตัวนี้เป็นคานหน้าของ Isuzu นะครับน็อตขันล้อแปดตัว เป็นยางผ้าใบนะครับใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบยางหน้า ดอกยางมันเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันมีรอยแหงรอยแตกเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่สวยเนาะเออถ้ามีตำหนิแล้วก็ถือว่าไม่สวยก็แล้วกัน ครับผม เดี๋ยวนะครับ คานหน้าตัวนี้ใช้เป็นคานหน้าสองร้อยนะครับคานหน้าสองร้อย อ่า แต่ว่าตัวหลังเป็นคานหน้า ที เอ็กซ์ นะครับ อ้าว คือเหมือนกับคันหน้าล็อกเลยจะวัดสะดืออยู่นี้ถ้าสะดือกลางสามสิบเอ็ดนิ้วถือว่าเป็นคันหน้าล็อกกี้เลยนะครับ <laughs> ยางล้อหน้าด้านซ้ายก็ไม่สวยนะครับยางล้อหน้าด้านซ้ายก็ไม่สวยนะครับ ใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบยางผ้าใบรถคันนี้ยางหกเส้นไม่สวยสักเส้นเลยนะครับผมนั่งได้สามสิบเก้าที่นั่งนะครับ จำนวนผู้โดยสาร อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูยี่ห้อรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นยี่ห้อ อีซูซู นะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับเลขคัสซีนะครับนี่สองหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสามนะครับอ่าเป็นยี่ห้อ อีซูซู นะครับ ขับมาจากจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับผม วันนั้นเราเอาทีมงานไปด้วยกันทั้งหมดสามคนนะครับ ก็มีสอนอ้าคนหนึ่งแล้วก็ช่องสีบุญเรือง แล้วก็ฟิลิปคนฝรั่งเศส นะครับเอาหกล้อไปด้วยกันนะคันนั้น แต่ว่าผม จะทำเป็นคลิปละคันนะครับ อ่าคันหนึ่งเอาหกล้อลากมา นี่นี่นี่คันนี้เอาหกล้อลากมานะครับ คันนี้ครับผมป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อจากคันนี้นะครับ ใช้รถหกล้อลากมาแล้วก็มี มีการชำแหละคันนี้ก็สายคลาสสิกเหมือนกันนะครับโบราณเหมือนกันนะครับคันนี้ยาวหกเมตรกว่านะครับคันนี้ หกเมตรห้าสิบไม่เกินเจ็ดเมตรนะครับเนี่ย นี่ เราก็ปาดไว้อย่างสวยนะครับแล้วก็หน้ากากตรงนี้มีนะครับหน้ากากตรงนี้มีแล้วก็ตรงนี้ที่เราปาดออกมีนะครับแล้วก็มีกันชนปิดก็ไม่เห็นอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบไว้ให้อย่างสวยงามเพราะว่าเราจอดขายเป็นคันโอเคคันนี้ผมคั่นรายการเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รีวิว เป็นคลิปเดียวต่อจากคลิปคันนี้นะครับ <laughs> อ่าขอย้อนกลับมาเลยนะครับ อ้าวคั่นรายการนิดนึงเพราะว่าไปเอามาด้วยกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยรีวิวคันนั้นนะ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมภายใน ก็จะไม่สะอาดสะอ้านเท่าไหร่นะครับ โอ้อันนี้เขียนคำว่าพิเศษหมายความว่ายังไงครับบอกพิเศษหรือว่าไงครับตรงนี้ <laughs> ระบบเครื่องเสียงโทรทัศน์ไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็น วี ดี วี นะครับ ซี ดี ดี วี ดี อันนี้เป็นแอมเป็นขยายนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ เล่นได้หรือเปล่านะครับ เครื่องเสียงไม่น่าติดนะครับเครื่องเสียงไม่น่าติดอ่ะ มีนาฬิกาบอกเวลาด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่โมงประมาณโมงสิบห้านาทีนะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกทิฟฟี่นะครับคันนี้ โอ้โทษทีครับเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยว่าเป็นพวงมาลัยอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอลงไปดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว จะหาว่ารายละเอียดไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์นะครับ อ่ะดูให้เลย รถคันนี้เป็นพวงมาลัยอะไรเอ่ย สรุปนะครับรถคันนี้ ทำไม รถคันนี้ระบบพวงมาลัยธรรมดา power หรือธรรมดาครับมันมีสายไหมโทษทีนะครับ โอเคนะครับรถคันนี้เป็นระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ ขึ้นด้านบนต่อครับ อืม อ่านี่นะครับ สามสิบเก้าที่นั่งนะครับปูด้วยพื้นไม้นะครับเป็นเบาะรุ่นเก่านะครับเบาะโบราณเหมือนกันนะครับ ผมว่าถ้าไปทำร้านอาหาร หรือว่าทำรีสอร์ทนี่จะคลาสสิกมากเลยนะครับ อืม เพราะว่าถ้าเอาไปวิ่งนี้ก็คือว่ามันเป็นเป็นโบราณแล้วนะครับผม มันจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับถ้าไปทำพวกร้านอาหารร้านกาแฟรีสอร์ทนี่จะเหมาะมากเลย เดินภายในอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ ช่วงคนขับไม่มีประตูเปิดนะครับเข้า ขึ้นทางเดียวกับผู้โดยสารนะครับ พัดลมทั้งหมดมี หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวกับของโซเฟอร์นะครับ เดี๋ยว พาไปดูเครื่อง แล้วก็ สตาร์ทเครื่องดูว่าเครื่องดีไหม โอ้ตัวนี้เป็นเครื่อง อ๋อ ตัวนี้เป็นเครื่อง อีซูซุหกสูบนะครับ อีซูซุหกสูบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ เป็นเครื่องปั๊มลมนะครับปั๊มลมติดเบรกทิฟฟี่ อ๋อปกตินะครับฝาน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้มีรอยอุดนะครับ มีรอยอุดแล้วก็ มาเปิดที่กลางกลางฝานะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าลูกค้าซีเรียสเรื่องฝาอยากให้มันไปเหมือนเดิมผมมีฝาเปลี่ยนให้นะครับ เออ แต่ว่ามันไม่มีปัญหานะครับ เปิดช่วงนี้ก็จะดีเหมือนกันครับ เพราะว่าเวลาเติมน้ำมันเครื่องมันจะเติมง่ายครับ ถ้าเติมช่วงนี้มันจะเติมยากหน่อย มันต้องใช้สายยางทำเป็นกลวยหรือว่าเติมลงไปมันถึงจะเข้าได้ แต่ว่าถ้าตรงนี้เติมจากตรงลงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเราจะมาลองสตาร์ทดู เฮ้ย เอาไม่มีแบตบ่ โอ้แบตสงสัยถอดออกแล้วครับ เพราะว่าถ้ามีแบตมันต้องป๊อกแป๊กทำงาน เอ้าก็สรุปว่าเครื่องดีนะครับ เพราะว่าเราขับมาจากอุดรธานีเพราะช่องสีบุญเรืองไปซื้อแล้วก็ confirm มาแล้วบอกว่าเครื่องดีนะครับ อ่า ลูกค้าอยากได้เครื่องก็แยกนะครับ อยากได้เครื่องก็แยกนะครับ ร้อยเจ็ดห้านะครับ เดี๋ยวผมพาดูเกียร์ครับว่าเป็นเกียร์ตัวไหน ถ้าเกียร์นี้ต้องลงไปดูด้านด้านล่างนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นเกียร์ล็อก ร้อยเจ็ดห้านะครับ เสื้อลายหกเกียร์เดินหน้านะครับโอ้คัดซีตามที่มองตามสายตาดูไปก็สวยนะครับ คัดซีสวย เห็นไหมครับ โอเคนะครับ รถบัสแปดเมตรไม่เกินเก้าเมตรคันนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Isuzu นะครับ คัดซีขึ้นต้นด้วยสองหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นช่วงล่างของ Isuzu อ่าคานหน้าก็ของ Isuzu นะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง Isuzu หก บี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เป็นเครื่องปั๊มลมนะครับ เกียร์เป็นเกียร์หกเกียร์เดินหน้าเสื้อลายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ลูกค้าท่านใดอยากได้เครื่องอยากได้เกียร์ผมแยกให้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่แยกพวกเฟืองท้ายคานหน้า ยางกระทะล้อผมจะไม่ได้แยกนะครับ เพราะว่าผมจะจอดขายเป็นคันนะครับ ครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนโทรมาสอบถามนะครับ ราคาผมจะไม่บอกในคลิปนะครับ เอาไว้ผมอัปเดตร้านทีไรอ่าผมอัปเดตร้าน ผมจะบอกราคาทุกคันนะครับอ่าถ้าเวลถ้าผมอัปเดตร้านนะผมจะบอกราคาทุกคัน แต่ว่าถ้าผมลงเป็นคลิปอย่างนี้ ผมขอไม่บอกราคากันแล้วกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจผมรบกวนโทรมาสอบถามนะครับ เอ้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมาวินเชียงกงซื้อขายทั่วไทยครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ